แต่ว่าอ้ายสงสารลูกติล่ะ
จะสงสารทำไม แค่ลูกคนเดียวทิ้งๆไปเถอะ หนูก็ยังสาวยังสวย มีลูกให้พี่อีกสิบคนยังได้เลย
ถ้าจั่งซั้นอ้ายสิคบกับน้องแบบเปิดเผย
พี่คิดถูกแล้วที่ทำแบบนี้
จ้า คิดฮอดเสมอนั่นล่ะ ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวอ้ายสิไปหาเด้อ
อ้าย อ้ายคุยนำไผน่ะ
บ่มีหยังดอก
เป็นหยังอ้ายคือแนมน้องจั่งซั้น
กูกำลังคิดว่า กูเอามึงมาเป็นเมียได้จั่งใดวะ งามก็บ่งาม แต่งตัวก็เชย แถมยังซื่อกระบืออีก น่าเบื่อแรง
อ้ายสิไปไสน่ะ
ไปไสก็ได้บ่ต้องมายุ่ง
แม่ พ่อไปไส
พ่อไปเฮ็ดธุระข้างนอกลูก ว่าแต่ลูกเฮ็ดการบ้านแล้วล่ะบ่
ยังครับ
ว่าติล่ะเดี๋ยวแม่พาไปเฮ็ด
ทำไมวันนี้พี่ดูอารมณ์ไม่ดีเลยอะเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เบื่ออีที่อยู่เรือนนั่นล่ะ
งั้นพี่ก็เลิกกับมันแล้วเปิดตัวหนูเลยสิ
แต่ว่าอ้ายสงสารลูกติล่ะ
จะสงสารทำไม แค่ลูกคนเดียวทิ้งๆไปเถอะ หนูก็ยังสาวยังสวย มีลูกให้พี่อีกสิบคนยังได้เลย
ที่น้องเว้ามามันก็แม่น แค่ลูกกับเมีย ถิ้มไปหาใหม่ก็ได้ ถ้าจั่งซั้นอ้ายสิคบกับน้องแบบเปิดเผย
พี่คิดถูกแล้วที่ทำแบบนี้
แม่ แม่เป็นหยังครับ
ช่วงนี้พ่อลูกเปลี่ยนไป มักอารมณ์เสียใส่แม่ บ่ค่อยได้กลับบ้านเลยลูก แม่คิดว่าพ่อมีคนอื่นลูก
พ่อรักเราสองคน พ่อบ่มีทางเฮ็ดแบบนั้นดอกแม่
แม่ก็ขอให้เป็นแบบนั้นล่ะ
นี่น้องอ้อ บ้านอ้าย ต่อจากนี้ไป มันก็สิเป็นบ้านของอ้อเหมือนกัน
จ้ะพี่
พ่อ พ่อพาไผมาครับ
เมียใหม่พ่อเอง
แล้วแม่ล่ะครับ
แม่นั่นบ่ งามก็บ่งาม ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ให้มาเป็นคนใช้ พ่อยังบ่เอาเลย
คันแม่มาได้ยิน แม่สิเสียใจเดะพ่อ
อยากเสียใจก็เสียใจไปเลย พ่อบ่ได้แคร์ เนาะน้องอ้อ
อ้าย อ้ายพาไผมาน่ะ
เมียใหม่อ้ายเอง ต่อจากนี้ เมียคนนี้ สิมีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้
แล้วอ้ายเอาน้องไว้ไสคือเฮ็ดกับน้องแบบนี้
อ้ายบ่ได้รักน้องล่ะ ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย อ้ายบ่ได้อยากได้เมียแนวนี้
พี่ไล่สองแม่ลูกนี้ออกไปเลย
พวกมึงสองแม่ลูก ได้ยินแล้วแม่นบ่ ไสหัวออกจากเรือนกูไป
อ้ายสิให้น้องกับลูกไปอยู่ไส เราสองคนบ่มีหม้องไป
เรื่องของพวกมึง กูให้เวลาฮอดตอนแลง ฟ้าวเก็บของออกไป
บ่ นำฮับกับแม่สิอยู่นี่
เว้าบ่รู้เรื่องบ่ หะ
อย่า อย่าเฮ็ดลูกของน้อง ถ้าอ้ายบ่ต้องการพวกเราสองคน เดี๋ยวพวกเราไปก็ได้
เออ ดี
นี่บ้านใหม่เราลูก ลูกพออยู่ได้อยู่บ่
อยู่ได้ครับ ผมอยู่ได้ทุกที่ที่มีแม่
ผมกับเมียใหม่ ชีวิตแรกแรกก็ดี แต่พอผมเอาเงินไปลงทุนจนเบิดตัว เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ที่รัก
จะเรียกอะไรนักหนา อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง
ที่รัก มานี่ มาคุยกับเขาก่อน
มีอะไรก็รีบๆพูดมา
เราต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้ว เพราะมื้ออื่นเขาสิมายึดบ้าน
น้องไม่น่าเอาคนอย่างพี่มาทำผัวเลย ไอ้เราก็คิดว่าจะมีชีวิตที่สุขสบาย ที่ไหนได้กลับมาจนอีก
ถึงเราสิจน เราก็มีความสุขได้ ขอแค่เราใช้จ่ายอย่างประหยัด พวกเราก็พอกินพอใช้แน่นอน
น้องไม่อยู่กัดก้อนเกลือกินกับพี่หรอกนะ เชิญพี่อยู่ลำบากไปคนเดียวเลย
น้องสิไปไสนั่น
ก็ไปหาผัวใหม่ไง ถ้าพี่ไม่รวย น้องก็อยู่กับพี่ไม่ได้หรอกนะ
ไสน้องบอกว่าสิรักอ้ายตลอดไปไง บัดนี้มันคือหยัง
ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว น้องจะอยู่ทำไม ไปหาผัวใหม่ดีกว่า
ถ้าเรากลับไปหาลูกเมียตอนนี้ เขาสิให้อภัยเราบ่วะ น่าจะบ้านหลังนี้ละมั้ง เห็นไทบ้านว่าบ้านหลังนี้ มีคนอยู่บ่ครับ ลูก ลูกจำพ่อได้อยู่บ่
จำได้
ติ๊ก ติ๊กจำอ้ายได้อยู่บ่
จำได้อ้ายมาหยัง
เราสามคน กลับมาเป็นครอบครัวกันคือเก่าได้บ่ พ่อขอโทษเด้อลูก
ตอนนี้เราสองคนเข้มแข็งแล้ว บ่ต้องการพ่อแล้ว
ลูกเว้าถูกแล้ว พวกเราสองคนบ่ต้องการอ้ายแล้ว